เผ็ดอยู่บ่แม่นบ่
ได้เอาไหนจริง
เพชร ต้มปลา
อืม
ต้มปลากับต้มจับฉ่ายกินข้าวเหนียวข้าวเจ้า
ไม่เหนียวเลยปลาปลาตัวใหญ่ขาวจันทันแท้
ปลาแก้วปลาดิสาอยู่หน้าเด้อค่ะนี่อยู่น้องน้องไอ้ตัวนี่
แม่ ปลามีปลาคอมันนั่นจริง
เฮ้ยสองตัวยังหันตัวหนึ่งฟอแขนแม่นี่แหละ
ที่
มีตัวใหญ่กว่านี้อีกตัวหนึ่ง
อืมมันบอซ้ำกันนี่แหละ
อืม
จำกันบ่
แม่นแต่ก็หลุดลงมาหลุดลงมาก็ยังมีสามตัวอยู่หั่น
ลวกปาก
อืมใช่
ตะติวเนี่ยประไพ
สดสด
เป็นแผนซบบอยู่งามงามแม่สอนแม่แล้วคือพ่อปลา
หม้อแกงนี่ฟรีได้นี่
อืมแกงพี่
ปลาก็ได้จากนา
ผักกับฟรี
ผักติ้วก็ไปเด็ดเอง
ตามีลงทุนนี่เรา
ผักอีตูผักอีตูก็เด็ดจากสวนยายสวย
พออยู่ ไฟตู้ก็อยู่สวนยายสวยต้นหอมก็อยู่สวนยายสวย เพิ่นว่าอั่นกูสิป้าถิ่นเราคนอื้อมานั่งหาเงินเสียค่าน้ำ <laughs> บ่ป้าถิ่นดอกก็ได้ก็เสีย
โลดโลด
เดี๋ยวอยู่ก็เป็นหยังดอกก็ได้วางสิมันกำลังงามไปปาดยอดมาลวกได้สูงมาเพิ่นวางค่ะแต่ว่าก็ง้อมๆเข้าไปแล้วงามไปดีๆมีแต่ใบใหญ่ๆปลือปลีของเราน่ะ
กินเสร็จ
มันบ่มีน้ำ
บ่มีแล้วน้ำเขียว
ฝนบ่ตก
กันผู้สูปีมันฝนมันก็หวดมันอยู่เด้
ปีนั้นเขาปลูก
ปลูกบักหลายเลยบ่ปีนั้นเนาะ
อืม
ปลูกหลายบักคักเลยอืมบ่บ่มีแนวจำเลยนี่
มีแจ่วในตู้เย็นนะ
บ่มีหมึกพริกผง
นี่เดี๋ยวแม่ไปบอก
อัน
คนใส่บักกอกตีจังไหม
มะกอกบ่มีผักติ้วโอเคเนาะอีหลีได้มะกอกแบบน้ำดำๆ
อืม
ออกไปหน้าจะข้ามนอนไม่ไปนอน
อืม
นอนมองไม่สิไป ออกไปซ้อมมือข้างไปถ่ายคลิปพร้อมถึงเวลาที่ชวนมีไป
ไปถ่ายคลิป
อืม แต่ว่าโครงการก็ออกไปซุมื้อ
ไป
แม่นเมื่อวานก็ออกไปยามแลงเดี๋ยว
ไม่ผมกิน
มือแม่แม่ออกอีกตัดประจาน